สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มหนึ่งหนึ่งสองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องโครงการวิถีชีวิต New Normal ค่ะ หลักการและเหตุผลค่ะ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคาดว่าทุกคนต้องเกี่ยวข้องโดยตรงคือก็คือรูปแบบใช้ชีวิตที่ต้องเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ New Normal นะคะ ไปจนกว่าโลกจะค้นพบยาต้านหรือวัคซีนนะคะ ที่มีประสิทธิภาพที่มีประสิทธิภาพในการผลิตนะคะ เพียงพอต่อประชากรโลกค่ะ ชีวิตแบบ New Normal นะคะ คือชีวิตที่ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาเวลาออกนอกสถานที่ต่างๆ คอยวัดอุณหภูมิและคอยทำความสะอาดฆ่าเชื้อตลอดเวลา การกระทำแบบนี้ การทำงานนะคะ ก็จะเป็นแบบ work from home ซึ่งมีการประชุมผ่านออนไลน์มากขึ้นค่ะ ซึ่งระบบของการเรียนนะคะ โดยทั่วโดยส่วนมากค่ะ ทั่วโลกค่ะ จะหันมาใช้เป็น e-learning มากมากขึ้นค่ะ และอีเวนต์ต่างๆ ที่มีผู้คนจำนวนมากนะคะ ที่ต้องอยู่รวมตัวกัน จะได้รับความนิยมลดลงค่ะ เพราะอาอาจจะเกิดการแออัดและทำงานได้ยากขึ้นค่ะ ในช่วงแรกนะคะ หลังจากเริ่มผ่อนคลายมาตรการต่างๆลงนะคะ การรับประทานอาหารในร้านอาหารจะต้องนั่งห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และมีระยะห่างทางสังคมค่ะ นอกจากนี้ผู้คนอาจจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศได้น้อยลงนะคะ เนื่องจากต้องถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวัตถุประสงค์ค่ะ หนึ่งนะคะ เพื่อนำเสนอชีวิตแบบ New Normal ในการอยู่ร่วมกันในสังคมค่ะ สองค่ะ เพื่อให้ทุกคนเรียนรู้การดูแลและป้องกันตัวเองอย่างถูกวิธีจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ สามค่ะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด ของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ที่อาจระบาดเป็นรอบที่สองได้ค่ะ เป้าหมายนะคะ หนึ่งค่ะ ประชาชนเกิดความตระหนักในการป้องกันและควบคุมโรคระบาด โดยเริ่มจากตนเองค่ะ สองค่ะ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปดำเนินชีวิตอย่างถูกวิธีหลังจากเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ สามค่ะ เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถป้องกันโรคได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะโควิด สิบเก้า รวมถึงโรคระบาดที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ
วิธีดำเนินการนะคะ หนึ่ง คัดเลือกหัวข้อโครงการที่สนใจ สอง ศึกษาค้นคว้าและวางแผนการทำงาน สาม รวบรวมข้อมูลและผู้จัดทำ สี่ ส่งประกวด ห้า นำเสนอโครงการ ระยะเวลาดำเนินการ หนึ่งถึงสามสิบ กันยา สองห้าหกสาม ค่ะ สถานที่ดำเนินการ มหาวิทยาลัยนเรศวร งบประมาณและทรัพยากร หนึ่ง คอมพิวเตอร์ สอง โซนี่ เวกัสโปร และนี่คือผู้รับผิดชอบโครงการค่ะ ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นำเสนอการใช้ชีวิตแบบ New Normal และการอยู่ร่วมกันในสังคมให้เป็นที่แพร่หลาย สอง ให้ผู้
กันตัวเองอย่างถูกวิธีจากเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า
ให้ทุกคนได้รับเรียนรู้ การดูแลและป้องลดและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด
สาม
สิบเก้า ที่อาจระบาดขึ้นเป็นรอบที่สองค่ะ
โครงการ Healthy Digital Family เสพสื่อใช้สติมีสไตล์ให้สตรอง หลักการและเหตุผล ปัจจุบันสังคมไทยมีการเข้าสู่โซเชียลเน็ตเวิร์ก เป็นยุคที่ผู้คนต่างให้ความสนใจกับอุปกรณ์สื่อสารพกพา ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน ไอโฟน ไอแพด แท็บเล็ต และต่างๆ ส่งผลให้ผู้คนในปัจจุบันตกอยู่ในสภาวะสังคมก้มหน้า ซึ่งเป็นการสื่อสารบนเครือข่ายสังคมออนไลน์มากกว่าการสนทนาแบบซึ่งหน้า ดังนั้นสื่อสังคมออนไลน์จึงทำหน้าที่หลวมตัวกันเข้าไปอยู่ในกิจวัตรประจำวันทางสังคม เมื่อเข้าสู่ยุคที่มีเครือข่ายคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ส่งผลทำให้มนุษย์มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันในชีวิตประจำวัน โดยการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ที่เปิดโอกาสให้ผู้ใช้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่ผู้อื่นส่งมา ซึ่งการสื่อสารเป็นแบบไร้ขีดจำกัด ส่งผลกระทบให้ผู้ใช้บริการไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ได้ จึงนำมาสู่การกลั่นแกล้งผู้อื่นบนพื้นที่สาธารณะออนไลน์ พฤติกรรมการกลั่นแกล้งของผู้อื่นบนพื้นที่สาธารณะออนไลน์ เป็นพฤติกรรมการล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่น เช่น การบันทึกรูป นำรูปของผู้อื่นไปเผยแพร่ โพสต์หรือแชร์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ รวมถึงการแสดงความคิดเห็นที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเสียหายทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ดังนั้นกลุ่มของเราจึงจัดทำอินโฟกราฟิกให้ความรู้เกี่ยวกับโซเชียลบูลลี่ขึ้นมาเพื่อต้องการให้ผู้ใช้สังคมออนไลน์ได้ตระหนักถึงผลกระทบจากการละเมิดสิทธิของผู้อื่นบนพื้นที่สาธารณะออนไลน์อย่างถูกต้องและเหมาะสม
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อรณรงค์ให้หยุดการทำร้ายจิตใจและความรู้สึกของผู้อื่นผ่านโลกออนไลน์ สอง เพื่อหยุดการใช้เทคโนโลยีแบบผิดๆ สาม เพื่อให้ตระหนักถึงผลกระทบจากการคุกคามผู้อื่น สี่ เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนมีความรับผิดชอบต่อสังคมออนไลน์ ห้า เพื่อให้เข้าใจถึงความหมายของการถูกคุกคาม การกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ เป้าหมาย หนึ่ง สังคมหยุดการทำร้ายจิตใจและความรู้สึกของผู้อื่นผ่านโลกออนไลน์ สอง ผู้ใช้สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างถูกต้อง สาม สังคมตระหนักถึงผลกระทบจากการคุกคามผู้อื่น สี่ ผู้คนมีความรับผิดชอบต่อสังคมออนไลน์ ห้า ผู้คนเข้าใจถึงความหมายของการถูกคุกคามการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์
ต่อไปวิธีการดำเนินการนะคะ หนึ่ง ค่ะ การประชุมวางแผนการทำงาน สอง รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ ไซเบอร์บูลลิง สาม จัดทำอินโฟกราฟิก โดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ค่ะ สี่ ส่งประกวด ห้า นำเสนอโครงการ ระยะเวลาในการดำเนินการ มิถุนายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สถานที่ดำเนินการ มหาวิทยาลัยนเรศวร งบประมาณและทรัพยากร หนึ่ง คอมพิวเตอร์ สอง Adobe Photoshop ค่ะ และนี่เป็นรายชื่อผู้รับผิดชอบโครงการนี้ค่ะ ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง รณรงค์ให้หยุดทำร้ายจิตใจและความรู้สึกผู้อื่นผ่านโลกออนไลน์ สอง หยุดการใช้หยุดการใช้เทคโนโลยีในรูปแบบที่ผิดๆ สาม ตระหนักถึงผลกระทบจากการคุกคามผู้อื่น สี่ ทำให้ผู้คนมีความรับผิดชอบต่อสังคมออนไลน์ ห้า เข้าใจถึงความหมายการถูกคุกคาม การกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ ค่ะ พวกเราก็ขอการจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ